เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คุณมาอยู่กับผมมิวสิกแล้วก็น้องซักกี้นะ อยู่ในเกม Resident Evil หก นะ เฮ้ย มาเริ่มก็เอาเลยเหรอ
เอาเลยกลัวอะไรอะ
ยิง ยิงขา ยิงขา
ยิงแล้วตายแล้ว
เฮ้ย เออ เริ่มมา เริ่มมาก็ดีหน่อย
เริ่มมาก็ยิงกันเลยครับผม
เฮ้ย ได้กระสุนปืนป่ะ เออ โชคดี
เอ๊ะ
ด้านบน ด้านบนมีตัว เออ ยิงโคมไฟมันอย่างนั้นนั่นแหละ
ไป ปืนพก sniper
เอ้ายังไม่ตายนะ
มันกำลังกระโดดมาตายละเจอปืนพก sniper เอ้ย
ที ระวังด้วยนะ ทานอิฐทานปูนเป็นของหวาน
อ้าวอ้าว acting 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 อืม
อะไร
ดีเชิงดี
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้ตาดีดี ดีกว่าทุกตาผ่านมา
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยอะไร อ๋อ <laughs> มายืนขวางทางทำไมล่ะแม่นาง
ขวางทางโลกหมุนเลย cover ให้
แป๊บนึงก่อนจะหมุน ขอทำบางสิ่งบางอย่างก่อน
อะไรอ่ะอ๋อ enemy spotted
Just couldn't let us go, huh?
อ่ะยิงให้
เอ้า อืม ยิงก่อนทำไม แม็กนัมมันจะดันให้ไง อ๋อ
อือ
อ่ะ มาอีกตัวน่ะ
เอ้ย
โอ้ มีดฟันไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าใช่ไหม
กระสุนหมดเยอะมาก
อืม
I promise you,
มันมาอีกแล้ว
ไปละ
I'm not gonna let Simmons get away with all this.
โคยกันใคร ด้วย
I won't rest until he's paid for what he did to Becky.
เออคุ้มกันนั่นแหละ โอเค ไป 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 ข้ามสะพานไปเลย ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย
อือฮึ
มันมีไฟ มันมีไฟ
ทับตีนเลยครับเจ็บเอ้ยช่วยด้วยอืออืมอืม
อืม บอกว่าให้ไปเลย ไปเลย ไปเลย โอ้โห
ไปแล้วยิ้มกระโดดใส่ไง
เฮ้ยบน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 เคลียร์บนก่อน
อ้าวไหนบอกไปเลย
เออไปเลยดีกว่าถ้างั้นมันมาละ
ไม่ทันแล้ว ลาก่อนนะลีออนวิ่งแล้วโว้ย ไม่รู้
แถวบ้านแถวบ้านเรียกเรียกว่าไปไม่รอเลย เฮ้ยแม็กน้ำหมดว่ะ
เคลียร์หลังให้แป๊บนึง
โอเคมันไปได้ถ้าได้ก็ดี เฟเอ้ยแซก กลับไปไม่ได้
เออไม่เป็นไร
อย่ากลับไปเก็บของอ่ะ
ไม่เป็นไร
ตรงนั้นเป็นกระสุนอะไรบ้างอ่ะ ไม่น่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
เออไม่ต้องเรียกลีออนหรอกนะ
ลีออนกำลังไป
ขึ้นเองแล้วไม่ต้องละ ห่วงไอ้หน้านุ่น แม่งขยายแล้วน่ะ
<laughs> คืออะไรขยายแล้ว
มันผ่องทองเซนทอมเซนของมันแล้วน่ะเออ
ไหนวะไม่เห็น
<coughs> มันไปแล้ว
อ้าว ไปแล้วเหรอ
ทอมเซนแตกแล้ว แม่ง
นี่ไงเสียง เสียงมาแล้วเดี๋ยว เมียวไปยิงทำไม
ยิงไปแล้ว
ทางเข้าระเบิดระเบิด หลัง โอเคกระสุนปืนกล
โอ้
วิ่งเลยวิ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ยพวกตาลิบันตาลิบันตาลิบันแซกกดวิ่งดิ
วิ่งแล้ว กูวิ่งไม่ได้ โอ้ยเหี้ยอะไรวะ พ่อมึงวิ่งไม่ได้สัตว์
โอเคโอเคโอเคอย่ายิงนะอย่ายิงเนี่ยอย่ายิงอย่ายิง
ตาลิบัน
อืม
เหี้ย ตัวพ่นกรดอยู่ด้านบน
รีโหลดแป๊บ
ไอ้อ้วนตายแล้ว
โอ้โหกว่าจะตาย เมื่อกี้ทำไมมันวิ่งไม่ได้วะหรือว่ามันเป็นไฟบังคับวะถ้าถ้าอยู่ตรงตรงนั้นอะ
สะพานอ่ะใช่ ตาลิบัน
อืมหมอระเบิดตายเพราะระเบิดไปเลยอ๋อจริงๆด้วย
อืม
อืม แม่นางช่างโหดเหลือเกินใครได้ไปเป็นเมียระวังด้วยนะ
อืม อย่าหวังจะมีสิทธิ์โอ้ หลังเข้าอย่าเพิ่งยิง เหี้ยมาอีกแล้ว
สายบวก ยืมหน่อยนะ จามเข้าในหัว <coughs> ได้แบงค์นำมา
รีโหลดแป๊บ
<coughs> ขวามาอีกไหม
ก่อนไหม
หลังจะมาอีกไหม เช็คก่อน ไม่มา
โอเค
โอเค
มาแล้วเฮ้ยระเบิด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยระเบิดหลุดมือไอ้เหี้ยเอ้ย
<coughs>
กูเกลียดพวกมือ
ไอ้อ้วนตายยังวะ
อ่าตายแล้วปะโอเค
ตายแล้ว ตายแล้วดิ เจอลีออนลีออน sniper ไป
อืมลีออนไม่ดูหลังเลยเมื่อกี้กูโดนระเบิดปางตาย
จ้า
วิ่งวิ่งวิ่งไม่ได้
I need your help!
อะไรไม่รู้แต่ตูดสวยมาก
โอเค เหลือห้านัด
โอเค
จงไว้ทำทุน
โอเคไม่รู้ยิงไว้ก่อนเลย
Enough already! Shut the hell up!
โอเคไม่ต้องยิงเองละ
ยังไงมันก็ต้องไปจบที่ตรงไอ้นั่นอยู่ดีอะแต่ว่ามันต้องยิงให้หมดอะ
ใช่ กูถึงจะได้กระสุนสไนมา มันต้องหนีจากตรงนี้ให้ได้ก่อน
ใช่ไหม
These guys never go down easy.
อุ๊ย ติดเสา เย็ดเข้แซก ระเบิด
อ่ะกูติดไอ้อ้วนอะตอนเนี้ยกูไปไม่ได้
ไปได้ละ ไปเลย โอเค
โอเคจุกอยู่
เหลือทางกูละ เดี๋ยวจะมีสายมาหาแซก ไอ้ถือระเบิดไปหามึง
โอเคทางนู้นใช่ไหม
ทางหน้ามึงอะ ด้านหน้ามึง อืม
โอ้ตายสักทีเหอะไอ้เหี้ยเอ้ย
มันถึกด้วย โอ้
โอ้โหลีออนกูคือตอนนี้กูช่วยไม่ได้นะ
เออรู้ไม่เป็นไรมันคงไม่มีตัวมาหากูเร็วๆนี้หรอก
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
คิด คิดว่านะโอ้โหแม่ no herb ก็ no herb จริงๆไม่มี herb ให้กูเลย
ตายหนึ่ง
กันกัญชาสักอันก็ยังดี
ผีแดงอ้าวผีแดงโดดไปแล้ว
โอ้โอ้เจ็บเจ็บตัว
ผีแดงไอ้สัส
อ้อไปแล้ว
เออโอเคกูได้วิธีเล่นกับแม่งละผีแดง <laughs> มานี่กูอย่างชอบเลยสัตว์มานี่มานี่อื้อไปนู่นอ้าวไม่ไปว่ะผี
อืมไม่มีคนมาแจกกระสุนให้อีกเลยอ่ะโอ้โหเหลืออย่างน้อยอย่างละอย่างละติ๋มติ๋มหนึ่งอ่ะปึ๊บอ้าวไปแล้ว
ไปแล้ว โอเค
โอ้
โอ้กระสุนไม่มีเลยจ้า
ทางนี้ก็เร็วๆคอยเมื่อย
กูเจอพวกตาลิบันว่ะ
ตรงไหน
ไม่เป็นไรยิงละได้ม้ามาโอเค
ไอ้แซกด้านหลังผีแดงว่ะ
นะ
อ่ะอ่ะหมดจ้าเฮ้ยโอ้โหนึกจะมาก็มาอย่างนี้เลยเหรอ
ระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ยโอเค
แซกเรเวนด่วนเลย
Elaborate bridge system here. Someone really thought this place through.
Right. Which means there's gotta be a way out.
โอเค
โอ้โห
โอ้ขอกลับไปเอากระสุนก่อนกระสุนไม่เหลือสักนัดเลยปืนกลเหลือนัดเดียว
โอ้ <laughs> เหลือไว้ทำไม
นั่นน่ะสิ
โอ้มัน save แล้วมันยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ววิ่งไม่ได้ด้วย
อืม
โอ้แซก
ฮะ
เหลือเหลือแค่ลูกซองแปดนัดเอง
ไม่ต่างกันโอ้ระเบิด
เออชะตากรรมเราตอนนี้ก็แขวนอยู่เส้นได้นะ
เฮ้ยเอ้าผีมึงใครเนี่ยกูรู้จักมึงเหรอผีมาว่ะโอ้มา
เอ้ย พอเราเข้า cutscene เอ้ยแม่งผีแดงแซกผีแดง
รอมันมา
อ่ะโดดมาไหมจะโดดมาไหมจะโดดมาไหมโดดมา
โอ้โห
<laughs> เฮ้ยได้เสียงอะไรสักอย่างกดด
เร็วด่วนเลยด่วนเลยี
ก็รีบหมุนดี
หมุนอยู่โอ้โหระเบิดไหมน่ะ
ไม่ต้องละ ระเบิด
อ้าว
อ่ะ
อ้าวให้กูหมุนเพื่ออ้าว
ไปทั้งยวงเลยอ่ะโอเคงั้นก็ต่อเลยแล้วกัน
วิ่งครับ
Helena, run!
เฮ้ยแล้วนะลันวิ่งสิอยู่ทำไมล่ะกูไปแล้วแซกขอให้โชคดี
อืม <laughs> ไม่รู้ไปแล้ว
<laughs> กด
เอา
กดวิ่ง
อะไรเนี่ย
กดวิ่งเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
อะไรเนี่ยมาแข่งกันมูบีบมูบี
หนี
ไปแล้ว
โอ้ เออโดดมาแล้วที่นี่กำลังจะถล่ม
น้ำทะ
Oh God, what do we do?
Hell if I know!
วับแวบแวบวับวู้ฮู้ ไปแล้วจ้า
โอเค เชฟแล้ว save แล้ว
เชฟโอเคเชฟ
โอเค
ขึ้นน้ำ
ตัดเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้วจริงๆ ตัดเลย อ๋อ ว่ายน้ำเร็วกว่าตัว spacebar สองครั้ง โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ
ย้อนกูเหม็นปาก
<sighs>